เอาเป่าเป่าแล้วแม่
เฮ้ย เป่าใหม่ดู เอา กูบ่มีเสียง เอากล้องกล้องหมดบ่ เอาไม้ ไม้ เป่าไม้ เอามือกำมึงไม้ กำให้มันดีๆ มันค่อยมีเสียง
ตัดมือ
กำไม้ดู กำมึงไม้ดู มันคือบ่มีเสียงเลยนี่
มันบ่เดาว่า <laughs> บ่มีเสียง
เออ เออ หันนี่ หันนี่
เดา
เออ เดา เด้ง เด้ง เป่า เด้ง เป่า เด้ง เป่า
เอาเด้งนำได้ไหม เออ ย้อนได้ไหม เออ <laughs> ใจขาดวะนี่ <laughs> ตาเหลือกแล้วหมอแคน
เป็นหมอลำดีเนาะ
แดนเซอร์ โอ้ ได้การ ได้การ แดนเซอร์ก็ได้
ใจลงเด้อ
<laughs> เอาเป่าแม่ แดนเซอร์ แดนเซอร์กำลังฟ้อนน่ะ เอาเป่า เป่า เป่า เอามาเป่า ไปเป่าใกล้ๆ กันนี่ เอา เอาเป่าบ่นี่ เป่า
เดี๋ยวตาพูนหน่อย
เอา จับ จับ จับ
เออ เอา
เอา เอา แดนเซอร์ เอา แดนเซอร์
อันนั้นเป็นหมอลำบ่ อันนี้เป็นหมอแคน
หมอแคนสิตายก่อนแดนเซอร์
มีทั้งหมอลำหมอแคนยังวะ
เอา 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 หมอแคนสิตาย
เอาลงเฟซเลย
หมอลำกะ หมอลำกะแยะ แยะ แยะแล้วไปบ่เป็นแล้ว
ต้องเอา นี่แหละหมอ
ต้องเอาโทรศัพท์พ่อมันมา มันค่อยถ่ายง่าย
โอ้ย หมอแคน
ไอ้ผู้ใดมีน้ำผึ้ง
เอา
มาบอกอยู่นี่แหละ
อยู่ไส อยู่ไว้ใน
อยู่ห้องน้ำ
เอานี่ดีกว่า